สวัสดีครับ อยู่กับอยู่กับผมเองแท่งแมน วันนี้ผมจะเป็นคนคนที่มีชื่อว่าซิมซิมิ เจ้าไก่หน้าโง่ตัวเดิมนั่นเอง ทุกคนอาจจะจะรู้จักในในช่องของ Sunfed Overload นะครับมาเรามาสนทนาเราเรามาสนทนากับ เขากัน เอออะสวัสดีเอาดีดี ดี พี่แจ็ค ใครอะใครคือพี่แจ็คอะใครอะ ใคร นักนักนักอะไรวะ นักอะไรอะ นักอะไร นักอะไร นักเลง ช้อน เดี๋ยวชุดแกงเหรอ ก็มาดิโอ้ยเดี๋ยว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 ขอขอต้องขอไปในคำหยาบเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน อ๋ออะไรเนี่ย จริงดิ หาเพื่อน เราต้อง ผู้ชายสิ เฮ้ยไม่ไม่อยากมีเรื่อง จ้า ก็ไปเย็ดกะ เดี๋ยว นายงง เออ ลูกพี่ ค่ะครับ เอาอะไรวะเนี่ย แล้ว แล้วเพื่อ ชื่ออะไรอะ มันสวยจัง นางเฮีย เราน่ะ เราเรา